กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ ประกาศคำแนะนำเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดของไวรัสนิปาห์ในพื้นที่รัฐเบงกอลตะวันตกของอินเดีย โดยแนะนำให้คนไทยที่พำนักอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้น รวมถึงผู้ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว หรือแสวงบุญที่พุทธคยาและพื้นที่ใกล้เคียง ให้เพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติตนระหว่างการพำนักในพื้นที่ดังกล่าว โดยขอให้มีการติดตามข่าวการแพร่ระบาดของไวรัสนิปาห์จากทางการอินเดียอย่างใกล้ชิด รักษาสุขอนามัย ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่ หลังการสัมผัสสัตว์หรือไปในพื้นที่เสี่ยง สวมหน้ากากอนามัยเมื่อเดินทางเข้าพื้นที่เสี่ยงหรือที่มีผู้คนหนาแน่น หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่เป็นผลไม้ที่มีรอยกัด หรือผลไม้ที่ตกอยู่บนพื้น ควรล้างผลไม้ให้สะอาดก่อนรับประทาน ปรุงอาหารให้สุกก่อนรับประทาน หลีกเลี่ยงการสัมผัสและใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือสัตว์ป่วย และสังเกตอาการป่วยของตนเองอยู่เรื่อยๆ เพื่อการรักษาพยาบาลอย่างทันท่วงที สามารถดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข หรือสายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 สำหรับพี่น้องในราชอาณาจักรไทยนะครับ